สวัสดีครับ ตอนนี้ผม TKBKung นะครับ ตอนนี้เราจะมาดูว่ามีกับดักหรือเปล่า เฮ้ย ว่าไงเพื่อน ตามข้ามา ตามข้ามา ฮะ ตายซะ คือ ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้ <laughs> ถ้าเรายังไม่ใส่รองเท้าหนัง แต่ถ้าเราหยิบรองเท้าหนังมาใส่ เฮ้ย ว่าไง ตามมา ตามมานะเจ้ากระต่าย ไม่ใช่สิ เข้ามา ว้า มันไม่ได้ มันไม่ได้ มันตัวใหญ่เกินไป ไฟ ไม่มีอะไรนอกจากไฟ ไฟ ไฟ จุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ตามมา ตามมา จะตายอยู่ละ ฮะ ฉันนี่มันตายง่ายๆหรอก เข้ามา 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 ไฟ ไอ้ที่มันตัวเล็กๆๆก่อน อย่า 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 ตามข้ามา ตามข้ามา ตามข้ามาเสียก่อน แล้วก็เจ้าโง่ เจ้าโง่ ตามมา ตามมา ตามข้ามา ปะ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 